สวีดัสสวัสดีครับ และตอนนี้เพื่อนๆอยู่กับผมออโตกับเกม Kyrie and Terra ในคลิปนี้เป็น อี พี ที่สอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไรอัปเดตในตอนล่าสุดนี้ และการต่อยอดจากเนื้อหาคลิปที่แล้ว ที่เรารู้ว่าโอเค ผู้เล่นใหม่เนี่ยต้องทำอะไรในแต่ละวันบ้าง แล้วมีระบบอะไรที่ควรรู้บ้างตู้กาชาตัวใหม่ดีไหม เราทราบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราก็จะมาดูอัปเดตแล้วเราก็จะมาดูคู่มือในการพัฒนาตัวละครของเรานะครับที่จะทำให้ไปลงคอนเทนต์ใหม่ๆได้ แล้วเทคนิคอะไรต่างๆที่เราควรรู้ก็จะมีบอกในคลิปนี้หมดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย มาดูที่รายละเอียดการอัปเดตเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดเจ็ด ไหนดูซิมีอะไรอัปเดตมานะครับ patch note บอกว่าเอ่อไอระบบอุปกรณ์เนาะต่อไปเนี่ยมันก็จะไม่เลือกไอที่มันเป็น rank สูงๆหรือไอที่เราอัพเต็มแล้วนะครับเพื่อป้องกันการย่อยของผิดหรือย่อยของสำคัญนั่นเอง อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมเห็นด้วยว่าควรที่จะปรับตรงส่วนนี้แล้วเขาก็ปรับให้กับเราแล้ว และนอกจากนั้นครับยังมีการปรับสมดุล monster ที่มีความยากจนเกินไป อันเนี้ยผมเห็นด้วยนะเพราะบางด่านอ่ะมันยากจริงๆครับแล้วก็มีการปรับทรัพยากรในการ craft อุปกรณ์นะครับเอาง่ายก็คือมันหาของได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแหละ ทีมงานก็จะมีการทยอยคืนแต้มอีเวนต์นะครับให้กับผู้เล่นที่ทำการแลก skill พิเศษพลุแสงเจิดจ้า แล้วก็พวกแต้มนะครับสามารถที่จะสะสมข้ามตู้กิจกรรมถัดไปได้อ๋อ น่าสนใจมีแค่แบบยกเว้นเซเนเทียซึ่งการอัปเดตนะครับมันก็จะอยู่ในเวอร์ชัน PC ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวที่เหลือๆเนี่ยก็จะทยอยอัปเดตมาเรื่อยๆ นอกจากนั้นครับก็ยังมีฟีเจอร์ใหม่ แล้วก็มีการปรับปรุงในส่วนของคุณภาพชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มคำอธิบายธาตุคลาสบทบาทในหน้าตัวละคร skill และรายละเอียดอุปกรณ์ก็ใช้คำว่ามันมีระบบไกด์ผู้เล่นใหม่อ่ะอยู่ในตัวเกมเลย อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ เพื่อนๆจะได้สามารถเช็คดูได้ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆดูภาพรวมได้เลยนะ ว่าในตัวเกมอะครับมันมีบอกด้วยว่าเวลาเราเล่นแต่ละด่าน คนที่เขามีสถิติในการผ่านเขาใช้ทีมอะไรกันบ้างใช้ธาตุไหนกันบ้างโหซึ่งอันเนี้ยในมุมผมนะ มันทำให้ผู้เล่นแต่ละคนน่ะมีไกด์นำทางครับ คนที่เคยเดินทางผ่านเส้นทางนั้นมาก่อน เขาผ่านได้ยังไงเนี่ยเราก็แค่เดินทางตามเขาก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มปุ่ม claim all โอเค จะได้กดรับทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างรวดเร็วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการปรับปรุง ยู ไอ ของระบบตัวแปรนะครับ ให้มันเห็นผลมากกว่าน้อยกว่าที่ชัดเจน นอกจากนั้นครับอุปกรณ์ก็จะมีการแสดงจำนวนครั้งในการ refine ทั้งหมดนะ มีการปรับเมนูสกุลเงินให้สามารถกดและนำทางไปหน้าใช้งานที่เกี่ยวข้องได้นะครับ ยกเลิกการจำกัดนะครับ ก็สามารถใช้พลังงานได้ตาม stamina ที่เรามีเลย มีการปรับดีไซน์หน้า ยู ไอ นะครับ ปิดการใช้ งานปุ่มต่างๆ ในหน้าเมนูอัปเกรดนะครับ หากไอเทมนั้นมัน level up หรือมัน rank up ไปแล้ว แล้วก็มีการปรับใช้ e-playbook ให้มันเริ่มจากมูลค่าน้อยที่สุดก่อน เพื่อที่จะลดทรัพยากรนั่นเองครับ แก้ไขความผิดพลาดในหน้าแสดง ขนาดไฟล์ดาวน์โหลดรวม มีการปรับปรุง rank up ให้สามารถใส่วัตถุดิบได้ทีละหลาย ๆ ใบ เยี่ยมเลย สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นครับ อันนี้ก็ต้องชื่นชมเกมแล้วขอบคุณเกมด้วยที่ที่พัฒนาระบบที่ทำให้ผู้เล่นนั้นเล่นเกมนี้ได้อย่างเพลิดเพลิน ผมพามาดูอัปเดตเพิ่มเติมกันต่อนะครับ ว่าตอนนี้มีอีเวนต์อะไรที่เราควรรู้และควรทราบ อย่างแรกเลยนะครับ จะมีอีเวนต์ตีบอสเข้ามา อันนี้เดี๋ยวผมลงรายละเอียดให้ แล้วก็มีอีเวนต์ที่ทำให้เรานั้นทำอุปกรณ์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่ามันจะถูกลงนั่นเอง ผมพามาดูรายละเอียดการตีบอสกันก่อนครับ คืออีเวนต์เนี้ยมันสำคัญมากๆเลย เพราะว่าคุณจะจ่ายพลังงานน้อยลง และทรัพยากรต่างๆที่เราได้จากการตีบอสนะครับ มันจะทำให้ ไอ ดี ของเราเติบโตได้ของที่ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นกิจกรรมเนี้ยก็ยังมีการจัดเป็น leaderboard ด้วยนะ คือถ้าเพื่อนๆตีแล้วได้คะแนนสูงแบบสูงมากๆ เพื่อนๆก็จะมีโอกาสติด top นั่นเองนะครับ ใครที่ปั้นตัวละครมาพร้อม โอ้โห ผมแนะนำเลยว่ากิจกรรมนี้เป็นอะไรที่สำคัญและต้องทำเลย ซึ่งเราจะตีบอสโดบินัสทั้ง สาม ตัวครับ ประกอบไปด้วยเรียกง่ายๆแล้วกันเนาะ กวาง แล้วก็ตัวจิ้งจก <laughs> ไม่ใช่จิ้งเหลนน้ำนะครับผม แล้วก็มีหมูป่าลม อ่ะมันก็จะมีเป็นธาตุเลยนะ กวางก็คือธาตุไฟนั่นแหละ โดยที่เพื่อนๆนะครับจะจัดทีมเป็น สาม ตัวละครเพื่อที่จะมาตบตัว monster บอสเหล่านี้ โอ้โห ซึ่งคุณดูอันดับนะครับ จะได้รับของรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะ โอ้โหเดเชียเลย ถ้าคุณติดอันดับดูยังไงก็คุ้มจัดๆ เนี่ยดูสิ เมื่อจัดการได้เยอะนะครับ หนึ่งร้อย ตัว หนึ่งพัน ตัว โอ้โห มีแจกของแบบเยอะมากให้พึบเลย ทีนี้เรามาดูสิ่งสำคัญประเด็นสำคัญกันดีกว่านะครับ เมื่อเพื่อนๆเข้าร่วมกิจกรรมนี้ภายในตัวเกมแล้ว คุณก็จะเห็นหน้าตีบอสขึ้นมา ซึ่งมันจะเริ่มตั้งแต่บอสกวางไฟ แล้วก็บอสจิ้งเหลนน้ำนะครับ แล้วก็ตัวของหมูป่าลม อย่างที่เรารู้กันธาตุไฟมันแพ้ธาตุน้ำธาตุน้ำมันแพ้ธาตุลม และธาตุลมมันแพ้ธาตุไฟ แปลว่าเพื่อนๆนั้นต้องจัดตัวละครที่ชนะทางธาตุไปลุย monster เหล่านี้ ดีมากๆเลยทางตัวเกม เวลาเรากดเข้าไปตีบอสนะครับ มันจะมีอันดับ leaderboard ให้เรากดดูอยู่ตรงมุมด้านบนจอ แล้วเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าแต่ละคนนั้นใช้ทีมอะไรในการจัดการกันบ้างนะครับ ซึ่งตอนนี้ที่เราเห็นเขาก็มักจะใช้วาคาน่าที่เป็นธาตุแสงที่มันตบได้หมดในการลุยตบบอสพวกนี้ แล้วก็มีการใส่ตัวละครธาตุที่ชนะทางแซมๆเข้าไปนะครับ แปลว่าถ้าเราอยากจะได้ของทรัพยากร และอยากจะติดบอร์ด อยากจะให้ดีของเราเติบโตนะครับ เราต้องรู้ว่า mechanic ของบอสเหล่านั้นมีอะไรบ้าง ผมเริ่มจากบอสกวางก่อนนะครับ มันจะมี mechanic ในการลบ debuff ได้ด้วยตัวเองนะฮะ และมีการเพิ่ม def สาม turn บอสนั้นจะติด stun เมื่อโดนโจมตีด้วยธาตุน้ำครบ แปด ครั้งแปลว่าอะไร ถ้าเราอยากจะขัดบอสตัวนี้คุณต้องปั้นตัวละครธาตุน้ำมา หนึ่ง ตัวเพื่อที่จะชนนะครับ ซึ่งตอนนี้ ไอ ดี ของผมเนี่ยยังปั้นตัวละครไม่ครบยังไม่ครบแบบหลายๆธาตุนะ ซึ่งกำลังทยอยทยอยปั้นอยู่นะครับ แต่เอาเป็นว่าแนะนำปั้นตัวธาตุน้ำมา หนึ่ง ตัว เมื่อเลือดบอสเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บอสจะเผาไหม้ตัวเอง ถ้าเราโจมตีไฟใส่บอสนะครับครบ สาม stack บอสก็จะโดนระเบิดแรงมาก ถ้าโจมตีด้วยไฟแล้วบอสติดเผาไหม้ มันก็จะมี heal ตัวเองมาหน่อยๆ แต่โดยภาพรวมอ่ะ คุณเอาแค่ตัวละครธาตุน้ำอ่ะ ก็ถือว่าตีบอสตัวนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแล้ว หรือใครเปิดวาคาน่าก็เอาวาคาน่าไปตีเลยครับ อันนี้คือเทคนิคบอสตัวแรกนะ ต่อไปครับบอสตัวที่สองนะครับ น้องจิ้งเหลนน้ำ มี mechanic ก็คือ turn แรกบอสจะใบ้เรา เราไม่สามารถออก skill ได้ แต่เราสามารถโจมตีปกติใส่มอนได้ passive ติดตัวจะโดน skill น้ำเบาลงนะฮะ เพราะว่าบอสมันเป็นธาตุน้ำอยู่แล้ว เราก็ควรหาธาตุที่ชนะไปตี พวกธาตุลมอะไรแบบนี้ บอสครับจะสามารถสร้างโล่กันธาตุตีเข้าแค่ธาตุลมนั่นแหละ ลุยเลยธาตุลม บอสมี skill ลบ buff และ slow ใส่เราทั้งทีมได้ อันนี้เป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆครับ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะใส่ตัวลมแซมๆเข้าไปแล้วคุณจะเอาวาคาน่าตบก็ได้เหมือนกัน คือจากที่ผมเช็คบอร์ดมา คนที่เปิดวาคาน่าธาตุแสงมามันตบได้หมดใช่ปะก็เลยกลายว่า สาม ตัวนี้ผมเจอวาคาน่าตบหมดเลย แล้วเขาค่อยเปลี่ยนตัวในทีมนะครับเป็นธาตุที่ตรงกับบอส โอเค แล้วมาดูบอสตัวสุดท้ายครับ หมูป่าลม หมูป่าตัวนี้สามารถเพิ่ม P Def นะครับ แล้วก็มีต้าน stun ด้วย มี skill berserk ตัวเองตีแรงขึ้น แต่ P Def ของเขาจะลดลงนะฮะ ไอความน่ารำคาญคือตัวนี้มันจะมี stun เยอะ ตีธรรมดาก็มีโอกาสติด stun แล้ว มันอาจจะน่ารำคาญหน่อย แต่ถ้าเกิด damage เราแรงพอแล้วปั้นตัวมาสุดระดับหนึ่ง มันสามารถที่จะเคลียร์บอสตัวนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้วาคาน่าเหมือนเดิมก็ได้ แล้วเราก็หาตัวไฟเข้าไปสักหนึ่งตัวเพื่อที่จะไปตีบอสตัวนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นไอเดียคร่าวๆก่อน เดี๋ยวผมขอปั้นตัวให้สุดแล้วผมจะมาแชร์เทคนิคแต่ละทีมเลยนะครับ ว่ามันตียังไงมันถึงสามารถที่จะเคลียร์บอสเหล่านี้ได้ ซึ่งผมต้องใช้ระยะเวลาในการทำของสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทำของเสร็จรอรับชมได้เลย โอเคครับ และนี่คืออัปเดตสำคัญจากเกม Kyrie and Terra อย่าลืมเข้าร่วมกิจกรรมนี้สำคัญมากๆ หรือไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์อื่นๆนะครับ ที่ลดการใช้เงินใช่ไหมในการอัปเกรดอุปกรณ์ของเรามันถูกขึ้น อันนี้ก็ต้องเล่นนะครับ โอเค ก็หวังว่าเนื้อหาทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกๆคน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ผมขอบคุณในทุกๆการรับชมมากๆครับ ถ้าเพื่อนๆอยากมาสนุกเกมนี้ด้วยกันลิงก์ดาวน์โหลด Kyrie and Terra อยู่ใต้คลิปเลย แถมผมมีโค้ดมาแจกด้วยสามารถใส่โค้ดได้ด้วยนะครับ เติมตัวไปด้วยกัน สนุกไปด้วยกัน โหลดเลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย yeah.